สวัสดีครับดีกับ PK Audio นะครับผมวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามนะครับผม วันนี้นะครับมีนำเสนอราคาเบาเบามากๆสำหรับ Switching หนึ่ง ยู นะครับ อ่ะเดี๋ยวเอาตัวเล็กนี้ก่อน ตัวเล็กนี้นะครับ ให้ดูนะครับผมอ่ะให้ดูประมาณนี้ นะครับ เป็นแอมประกอบ ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่ากี่วัตต์นะครับ ก็เลยแกะด้านในให้ดูเลย แต่ขายอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผม อ่า หนึ่งเก้า หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ตัวนี้ลองขับ สิบห้า ข้างละสองดอกได้นะครับ เป็น power amp ประกอบนะครับ หนึ่ง ยู นะครับผม ด้านหลังเป็นแจ็คโฟนแล้วก็ Speakon นะครับ เสียบได้สบายนะ ไม่ต้องห่วง เป็นรุ่นใหม่ทั้งหมด คือสามารถเสียบ Speakon ได้นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผม พร้อมส่งเลย นะครับ สภาพสวยนะครับ อ่า นี่ นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท อ่า ส่วนมาเจอตัวใหญ่ ตัวนี้ลองแล้วนะครับ สิบแปด ข้างละสองดอกได้นะครับผม ลองละ แต่เป็นดอกโครงปั๊มนะครับ โครงหล่อนี่อาจจะ Silencer หกร้อยห้าสิบ วัตต์ได้ นะครับ สอง สี่ หก แปด สิบ อ่า ที อาร์ ข้างละสิบตัวนะครับผม สี่ สี่ตัวนะครับผม วงจรค่อนข้างมีคุณภาพนะครับ อ่า อะไรเหลืองๆ บอร์ดนะครับ จี เอ็ม Audio นะครับ บางท่านอยากดูกำลังวัตต์ดูอะไรนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง บี ห้าสองศูนย์ศูนย์ นะครับ บอร์ดเป็นรุ่น บี ห้าพันสอง นะครับ บอร์ดเป็นรุ่น บี ห้าพันสอง หม้อแปลงก็เท่าฝ่ามือนะครับ สี่เหลี่ยม หม้อแปลงทรานส์ฟอร์เมอร์ ตัวนี้ขายอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ มันจะโดดเด่น มันจะเป็นรุ่น เอฟ เอ็กซ์ แปดร้อย นะครับ อาจจะข้างละ แปดร้อย วัตต์ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ประมาณนี้ ไม่เยอะนะครับ แต่ว่าสามารถ สามารถขับ สิบแปด ข้างละสองได้ ลองแล้วนะครับผม อาจจะออกงานเนี่ย อาจจะอัดไม่ได้เต็มที่นะ ถ้าผมดูก็คือเปิดกินเหล้าเปิดเล่นกันในบ้านเนี่ยสบายนะครับ เพราะว่าเราลองที่ ถ้าเป็นโครงปั๊มมันอัดได้ครับ แต่โครงหล่อนะมันใช้พละกำลังเยอะ มันจะร้อนนะครับ ในราคา สี่พันห้าร้อย เนี่ย เอาไปขับ สิบห้า เบสอะสบาย สิบแปด เนี่ย ก็ถือว่ายังขับได้นะครับจากที่ลองมา แต่ขับ สามสี่ ชั่วโมงนะครับมันจะร้อนหรือเปล่าอันนี้เรายังไม่รู้ แต่ถ้าเปิดกินเหล้าเปิดในบ้านนะสบายครับสิบแปดดอกบ้านๆนะครับ ท่านพิจารณาเอาดูแล้วกันนะครับ แต่ไฟมันจะสวยมันจะขึ้นวิ่งสี่เส้นปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ เนื่องจากว่ามือถือมีเครื่องเดียวเนาะยัง เทสให้ดูไม่ได้เพราะเพลงตรงเนี้ยมันเพลงเป็นเพลงลิขสิทธิ์นะครับเป็นเพลงลิขสิทธิ์เพลงที่จากแฟลชไดรฟ์อ่ะ มันต้องหาเพลงที่เป็น ที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับที่อย่างที่เคยเอาลง test ตัวอื่นมาพอดี นะครับคุณนายยังไม่ตื่นก็เลย ไม่ได้เอามือถือลงมานะครับผม ขณะนี้นะครับที่ทำวิดีโอตอนนี้เป็นเวลาที่ตีห้ากว่าๆนะครับผมซึ่งเป็นเวลาที่ PK Audio กำลังจะไปทำงานประจำนะครับ อันนี้เอามาเปิดให้ดูกันนะครับว่า ด้านในเป็นประมาณนี้แอมประกอบนะครับ โอเคเนาะ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ PK Audio นะครับ มีกำลังใจนะครับผมในทำงานตรงนี้ต่อไปเนื่องจากว่า เราจะต้องถอดนะครับทุกอย่าง ถอดให้ดู รุ่นนี้ต่อไปท่านก็รู้ละรุ่นนี้ถ้าเขาขายในกลุ่มด้านในเป็นอย่างนี้นะอะไรประมาณนี้ ส่วนอันนี้ไม่แน่ใจเพราะมันแต่ละคนประกอบไม่เหมือนกัน แต่ตัวนี้ค่อนข้างเดินงานเนียนนะครับ ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งเห็นไหมการเดินสายเขา ครับ เนี่ยเนาะ การเดินสายอะไรเขาโอเคนะครับ ตัวนี้สิบห้าข้างละสองได้นะครับผมเนี่ยสิบแปด นะครับ สิบแปดคงหล่อข้างละดอกได้ แต่จะให้สบายสบายก็สิบห้าข้างละสองครับในราคา สี่พันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับผมตัวนี้ ถือว่าใหญ่ค่าส่งก็น่าจะประมาณสักสองร้อยห้าสิบ อ่ะโอเคพร้อมส่งก็พร้อมส่งนะ สี่พันห้าร้อย พร้อมส่งนะครับผม มันจะได้ไฟสวยวิ่งเป็นเส้นเลย สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ที่เข้ามาดูกันนะครับจากไหนเม้นกันได้นะครับภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้อยู่จังหวัดไหนนะ ส่วน PK Audio นะครับโดยกำเนิดเป็นคนจังหวัดแพร่เนาะเกิดจังหวัดแพร่ป ห้าไปเรียนจังหวัดน่านจบมานะครับทำงาน อ่าตอนนี้กลายเป็นคนจังหวัดปทุมธานีเรียบร้อยนะครับผมมาอยู่ได้สองปีกว่าละ หมายถึงว่ามาอยู่อ่าซื้อบ้านนะครับแต่มาอยู่จริงๆสิบ สิบสามปีกว่าละนะครับผมจบมาก็มาที่นี่เลยนะครับ โอเคนะครับท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ติดต่อได้นะครับผม ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับ ฝาหลังมีครบนะครับแต่ถอดนะครับถอดไว้ตรงนี้ นะครับ ฝาหลังอยู่นี่ อ่า อี คิว ดี บี เอ็กซ์ แท้นะครับ สี่พันห้าร้อย พร้อมส่ง มิกซาเบสนะครับรุ่นแปดแนว สี่พัน พร้อมส่งนะครับมิกตัวนี้ เอฟ เอ็กซ์ แปด อี คิว Beta ทีนะครับผม สามพันห้าร้อย พร้อมส่งนะครับ อ่าไมลอยปิดเรียบร้อยขอบพระคุณนะครับส่งให้พรุ่งนี้นะครับผมวันนี้ ไม่วันนี้ยังไม่ได้ไปส่งนะครับเว้นวันเว้นวันเนาะ ตัวนี้ที่ สองพันเจ็ดร้อย พร้อมส่งช่องหกไม่ดังนะครับช่องหกดังเหมือนกันแต่เสียงมันซ่า ส่วน อี คิว ตัวนี้นะครับตัวละ สามพันห้าร้อย นะครับผม ดี บี เอ็กซ์ แท้ส่วนตัวนี้อยู่ที่ สามพันสองร้อย สไลด์มันวินมิดไปนิดหนึ่งเห็นไหม ตัวขาวๆมันหลุดเนี่ยมันวินช่องล่างเนี่ยนะครับตะมิก็เลยลดลงไปเหลือ สามพันสองร้อย นะครับลดไปสามร้อย โอเคนะครับผมท่านไหนสนใจ ติดต่อได้นะครับพรุ่งนี้อยู่บ้านนะครับจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพรุ่งนี้อยู่ทั้งวันเลยตอนเย็นจะเดินทางไปลพบุรีนะครับผม ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับผมท่านไหนสนใจติดต่อได้เลยนะครับ PK Audio หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับโอเคนะครับผมคลิปนี้นะครับขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีทุกคนนะครับขอให้ถูกรางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งกันทุกคนนะครับแล้วมาอุดหนุน PK Audio กันเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ